กำลังแบบ
ใช่
ถ้าเกิดสวดมนต์นานมากอะ
โอ้จะสู้ผมไม่ได้เอานะ
ฟีฟ่า คารากันยุง มังกัง
เดี๋ยวขอทำงานก่อน
ทำงานเลยนะที่ หน้าแตก
อย่าเบิ้ลสิลูก พี่จำคาถาอะไรได้บ้าง
ไม่กินข้าว
ที่จำนะโมสามจบได้
พี่น้องก็สวดมนต์นานมากอะสวดมนต์ใช้เวลานานมาก
คำจริงนั่งสะกด
ให้อุ่นนะ
ออี
โบโลน่า
อะไรประมาณนี้อ๋อ
เหนียวมากเลย
มันนานไปเอาเข้าตู้นะ
นะใครอยากว่ายน้ำไหม
ใครชุดว่ายน้ำเอาไปทั้งแผงกันไป
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ชุดว่ายน้ำเดินกรุยกรายก่อน แล้วค่อยลงสระ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
กรุยกราย
เออกุ้งหมูสวยอ่ะ
ดีมาก
เราสวยไหม
สวยอยู่แล้ว
ลงน้ำ
ยังไม่เอาผิดแพ้
แม่ดูเหมือนพยูนเลย
เหรอ
กดเลขสี่
คนกลางนี่ว่าง
กดเลขสี่ กดสี่
ของเราทุกอย่าง